พัฒนาสมาธิให้ตั้งมั่น จิตตนนั้นพัฒนาถูกแน่ แม้พระพุทธเกิดกับตนถ่องแท้ จงเผยแผ่เพื่อนเราเฝ้ารักธรรม
หัวข้อเรื่องพัฒนาการทางจิตกับเรื่องราวของการพัฒนาให้สมาธิเจริญก้าวหน้าขึ้นนี้เป็นหัวข้อเรื่องเดียวกันครับ กระผมจะนำมาเรียนให้ทุกท่านทราบเกี่ยวกับเรื่องของการพัฒนาทางจิตนั่นก็คือจะต้องมีความเข้าใจอย่างดีเกี่ยวกับเรื่องของสติปัฏฐานสี่คือกายเวทนาจิตธรรมที่สามารถจะนำท่านไปสู่การพัฒนาให้ปรากฏจิตของพระอรหันต์ขึ้นมาได้ภายในตนเอง ด้วยการประจักษ์แจ้งความจริงในพระสัทธรรมขององค์สมเด็จพระผู้มีพระภาค เพราะฉะนั้นพื้นฐานของเรื่องการพัฒนาทางจิตจะต้องมีแนวคิดจากจุดเริ่มต้นของไตรสิกขานั่นก็คือหัวข้อเรื่องของอธิจิตตสิกขาซึ่งมีจุดเริ่มต้นปรากฏเกิดขึ้นมากับอธิศีลสิกขา แล้วก็พัฒนาขึ้นมาให้กลายเป็นอธิจิตตสิกขาจนกระทั่งในท้ายที่สุดของอธิปัญญาสิกขาจึงได้มาปรากฏเป็นผลกำไรในสัมมาทิฏฐิและสัมมาสังกัปโป เพราะฉะนั้นต้นเหตุของศีลรวมทั้งผลที่จะต้องได้รับในสมาธิให้กลายเป็นจิตของพระอรหันต์ในที่นี้กระผมขออนุญาตเริ่มต้นจากเรื่องของปัญญาในสัมมาทิฏฐิและสัมมาสังกัปโป ซึ่งอันนี้เป็นอารัมภบทในคัมภีร์วิสุทธิมรรค กระผมขออนุญาตนำคำแปลภาษาไทยมาเรียนให้ทุกท่านสร้างความเข้าใจ ว่านรชนผู้มีปัญญาตั้งมั่นแล้วในศีลเป็นสิ่งที่จะต้องนำเรื่องของกำไรมาก่อนล่วงหน้า แล้วก็อ้างเหตุมาปรากฏที่หลัง เพราะฉะนั้นถ้ากระผมจะนำเรื่องของศีลที่ตั้งมั่นดีแล้วมาเป็นเหตุ แล้วก็นำกำไรมาชี้ให้เห็นว่าย่อมยังให้นรชนเป็นผู้มีปัญญาปรากฏเกิดขึ้นมาได้ นี้คือที่หมายของสัมมาทิฏฐิและสัมมาสังกัปโป เพราะฉะนั้นตามความเห็นส่วนตัวของกระผมเกี่ยวกับเรื่องของกายเวทนาจิตธรรม กระผมจะนำเรื่องของเวทนามาเล่าให้ฟังว่าที่ตรงนี้คือความหมายของพระธรรมคำสอนซึ่งเป็นเรื่องของผลที่จะต้องได้รับ จะต้องมาปรากฏชัดกับธรรมานุปัสสนาสติปัฏฐานนั่นก็คือหัวข้อเรื่องของนิวรณ์5ขันธ์5อายตนะ12โพชฌงค์7และอริยสัจ4ซึ่งเรื่องราวทั้งหมดนี้จะต้องมีสาเหตุเกิดขึ้นมาจากสัมมาทิฏฐิและสัมมาสังกัปโปอันเป็นต้นเหตุเกิดขึ้นมาจากพระปัญญาธิคุณขององค์สมเด็จพระผู้มีพระภาค อันนี้จะเป็นจุดหมายปลายทางโดยมีการสร้างเหตุให้ปรากฏเกิดขึ้นมา จากผลกำไรในพระพุทธศาสนาเรียกว่าเป็นเรื่องของเทคโนโลยี transfer นั่นก็คือเรื่องของเหตุผลและกำไรในพระพุทธศาสนาที่พระปัญญาที่คุณจะต้องปรากฏเกิดขึ้นมากับพระสงฆ์สาวกผู้มีจุดเริ่มต้นจากการศึกษาไตรสิกขานั่นก็คือพระสงฆ์สาวก ที่จะต้องมีการศึกษาพระสัทธรรมคำสอน เป็นมุมมองของการสร้างพระสงฆ์ให้กลายเป็นกำไรในพระพุทธศาสนาสำหรับผู้ที่มีการพัฒนาสมาธิให้ปรากฏเกิดขึ้นมาพร้อมกับการพัฒนาการทางจิต ซึ่งเป็นแนวคิดที่จะพาไปสู่การพัฒนาให้เป็นจิตของพระอรหันต์ปรากฏชัดเกิดขึ้นเป็นกำไรในพระพุทธศาสนา ส่วนนี้คือเรื่องของพระสงฆ์สาวกรุ่นใหม่ที่จะต้องปรากฏเกิดขึ้นมา เรียกว่าเป็นพระอรหันต์ผู้สาวกของพระศาสดา จะได้กลายเป็นผู้สอนรุ่นใหม่ปรากฏเกิดขึ้นมาเพราะสาเหตุหลักในพระปัญญาธิคุณขององค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคซึ่งเป็นภาพที่จะต้องปรากฏเกิดขึ้นด้วยการสร้างความเข้าใจถูกว่าพระพุทธนั้นคือเรื่องของพุทธธาตุ พระพุทธนั้นคือธาตุของความรู้แจ้งที่มีปรากฏเกิดขึ้นแล้วก็จะทำให้พระธรรมนั้นตั้งอยู่ พระสงฆ์จึงต้องรู้ว่าในที่สุดแล้วจะต้องมีการดับไปตามความหมายของพระอรหันต์รุ่นใหม่ที่จะต้องเข้าใจถึงเรื่องการพัฒนาให้สมาธิเจริญก้าวหน้าขึ้นมา พร้อมกับเรื่องของการพัฒนาจิต ไม่ว่าจะเป็นแนวคิดของสมาธิที่จะต้องดับไป หรือว่าสมาธิซึ่งเป็นผลปรากฏเกิดขึ้นมาได้ ทุกท่านจะต้องเข้าใจถึงเรื่องของเหตุในพระพุทธศาสนาว่าพระพุทธที่เกิดขึ้นมานั้นเป็นเรื่องของความเข้าใจ ไม่ใช่หมายถึงองค์สมเด็จพระผู้มีพระภาค ซึ่งส่วนนี้เป็นภาพรวมที่กระผมได้นำมาชี้ให้ทุกท่านมองเห็นภาพ ว่าเวทนานั้นคือเรื่องของความรู้ซึ่งเกิดขึ้นมาจากวิธาตุ เป็นสภาพของการปรากฏเกิดขึ้นกับความเข้าใจถูกในพระพุทธศาสนา แล้วก็จะต้องมีการตั้งอยู่หมายถึงเรื่องของพัฒนาการทางจิต แล้วในที่สุดปัญญาของพระสงฆ์ในที่นี้ก็จะต้องดับลง เป็นปรากฏการณ์ที่ความเข้าใจทั้งหมดจะต้องหมดสิ้นลง แล้วพระสงฆ์สาวกก็จะต้องมีการถ่ายทอดความเข้าใจให้ปรากฏกับคลื่นลูกใหม่ เป็นความเข้าใจที่จะต้องมาปรากฏเกิดขึ้นกับผู้ที่ผ่านไตรสิกขา ยกอุทาหรณ์ได้ว่าเรื่องของท่านพระอัสสชิที่สามารถสร้างท่านพระสารีบุตรให้มีพระปัญญาธิคุณมาปรากฏเกิดขึ้นได้ จนกระทั่งเหตุการณ์ผ่านพ้นไป 2,600 ปี เรื่องราวของพัฒนาการทางจิตหรือว่าการพัฒนาให้สมาธิเจริญก้าวหน้าขึ้นมานั้น ยังสามารถถ่ายทอดเทคโนโลยีจากรุ่นสู่รุ่นได้ไม่ขาดสาย นี้คือความหมายของการสร้างพระพุทธให้มาหยุดอยู่ได้ที่ภายในตนเอง ทั้งหมดที่ทุกท่านมองเห็นคือประสบการณ์ของธาตุรู้แจ้ง หรือความหมายของ understanding จะต้องมาปรากฏชัดอยู่ที่ภายในตัวของท่านเองขอรับ
พัฒนาสมาธิให้ตั้งมั่น จิตตนนั้นพัฒนาถูกแน่ แม้พระพุทธเกิดกับตนถ่องแท้ จงเผยแผ่เพื่อนเราเฝ้ารักธรรม